สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ดิฉันนางสาวสุวพัฒน์รัตนวันค่ะ
ดิฉันนางสาวปชยรัตน์มีพันธ์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมกับห้องน้ำที่ขึ้นชื่อว่าสุขาดีมีความสุข ปล่อยทุกสนุกเพราะสุขาดีไปกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
และนี่คือห้องน้ำโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ที่ได้รับการันตีว่าเป็น Happy Toilet หรือสุขาดีมีความสุขค่ะ
และนี่คือสุขาดีมีความสุขห้องน้ำชายแห่งแรกของพวกเราค่ะ
เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ มีโถปัสสาวะที่สะอาดและน่าใช้และยังเพียงพอต่อนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ มีโถสุขภัณฑ์ที่สะอาดและน่าใช้ และยังมีช่องระบายอากาศอีกด้วยค่ะ และนี่คือห้องน้ำหญิงโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ที่ได้รับการันตีว่าเป็น Happy Toilet หรือสุขาดีมีความสุขค่ะ
มีโถสุขภัณฑ์ที่สะอาดและน่าใช้ และยังมีช่องระบายอากาศ มีโถสุขภัณฑ์ที่สะอาดและน่าใช้
และนี่คือห้องน้ำ Happy Toilet แห่งที่ 3 ของพวกเราค่ะ ห้องน้ำแห่งนี้อยู่หลังหอประชุม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แขกผู้มีเกียรติและนักเรียนที่ต้องการจะใช้ห้องน้ำค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
และนี่คือโถปัสสาวะของนักเรียนชายที่สะอาดและปราศจากเชื้อโรคค่ะ
กฎการใช้ห้องน้ำของพวกเรามี 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คือทุกคนต้องช่วยกันรักษาความสะอาด และข้อที่ 2 ทุกคนต้องช่วยกันกดชำระโถสุขภัณฑ์หลังใช้งานทุกครั้งค่ะ